I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลด่วนมีรายงานว่าลิเวอร์พูลตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับไรอัน สกราเฟนแบร์กได้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมเปิดเผยค่าตัวในการย้ายทีมที่โคตรถูก ถือว่าเป็นข่าวดีสุดๆสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราในวันนี้นะครับกับตลาดที่ใกล้จะปิดลงเต็มที่เมื่อมีรายงานข่าวมาว่าณตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวในการย้ายทีมของไรอัน สกราเฟนแบร์กได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและตัวของนักเตะรายนี้ก็มีความต้องการอยากที่จะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลมากกว่าที่จะเป็นสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และณตอนนี้ทางทีมงานลิเวอร์พูลนั้นนะครับก็กำลังเดินหน้าเจรจาอย่างเร่งด่วนเพื่อที่จะปิดดีลกองกลางดีกรีทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้โดยเร็วที่สุดโดยคาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลนะครับน่าจะได้ตัวไรอัน สกราเฟนแบร์กเข้าสู่ทีมภายใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับโดยรายงานนี้มาจากฟลอเรนซ์ พาเทนเบอร์นะฮะนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือจากสกายสปอร์ตเยอรมันก็ได้ออกมาให้ข่าวล่าสุดว่าณตอนนี้การเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลกับไบเยิร์นมิวนิกนั้นกำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้นและลิเวอร์พูลก็แสดงความชัดเจนมาโดยตลอดว่าอยากได้ตัวไรอัน สกราเฟนแบร์กเข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากและพวกเขาก็สนใจในตัวของนักเตะรายนี้มาเป็นระยะเวลานานแล้วตั้งแต่สมัยที่ไรอัน สกราเฟนแบร์กยังค้าแข้งอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและยังไม่ได้ย้ายมาร่วมทีมไบเยิร์นมิวนิกเลยด้วยซ้ำ โดยณตอนนี้นะครับมีความชัดเจนและแน่นอนว่าไรอัน สกราเฟนแบร์กจะอำลาไบเยิร์นมิวนิกในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนนะฮะและณตอนนี้กระบวนการทุกสิ่งทุกอย่างก็กำลังดำเนินการใกล้ที่จะเสร็จสมบูรณ์แล้วด้วยนะฮะและการยอมรับแต่โดยดีว่าค่าตัวของไรอัน สกราเฟนแบร์กมีราคาถูกมากๆเพียงแค่ 30 ล้านยูโรเท่านั้นนะครับหรือประมาณ 25.7 ล้านปอนด์ซึ่งถือได้ว่าเป็นค่าตัวที่ต่ำมากๆเมื่อเปรียบเทียบกับฝีเท้าของผู้เล่นรายนี้โดยณตอนนี้การเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลกับไบเยิร์นมิวนิกนั้นกำลังคืบหน้าไปมากนะครับ และเชื่อในวันลิเวอร์พูลน่าจะได้ตัวไรอัน สกราเฟนแบร์กเข้าสู่ทีมในช่วงวันสุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะและถือได้ว่าเป็นการทำการตลาดที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งของลิเวอร์พูลโดยณตอนนี้นะครับทางไบเยิร์นมิวนิกนั้นสามารถหาตัวแทนไรอัน สกราเฟนแบร์กได้แล้วนั่นก็คือเจ้าเปาลิญากองกลางจากสโมสรฟูลแลมแต่ถึงนั้นทางไบเยิร์นมิวนิกนั้นก็ต้องใช้เงินมากกว่า 60 ล้านปอนด์เลยทีเดียวสำหรับการย้ายทีมผู้เล่นในวัย 28 ปีรายนี้แต่ถึงนั้นการขายไรอัน สกราเฟนแบร์กให้กับลิเวอร์พูลในราคา 25.7 ล้านปอนด์นั้นก็สามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายในดีลนี้ลงไปได้เป็นอย่างดีนะฮะและการที่ไบเยิร์นมิวนิกกำลังที่จะคว้าตัวเจ้าปอลญาเข้าสู่ทีมนั้นมันก็แสดงเห็นอย่างชัดเจนว่าลิเวอร์พูลมีการได้ตัวไรอัน สกราเฟนแบร์กเข้าสู่ทีมสูงมากๆและให้รอฟังข่าวดีนะฮะใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ได้เลยนะฮะคืนนี้ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันแล้วล่ะครับ บอลภาวะปรับลดราคาดักลัดลุยย้ายสู่ลิเวอร์พูลลงอย่างฮวบฮาบนะครับและเชื่อได้ว่าอาจมีดีลเซอร์ไพรส์ในช่วงวันสุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะ สโมสรลิเวอร์พูลกับทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าณตอนนี้ทางทีมของพวกเขานั้นก็กำลังให้ความสนใจในตัวของดักลัสลุยส์กองกลางจากสโมสรอาสตันวิลล่าเข้าสู่ทีมให้ได้ทันก่อนที่ตลาดหน้าร้อนนี้จะปิดตัวลงนะครับโดยทางลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับเข้ามาเสริมทัพในระยะยาวและชื่อของดักลาสลุยก็ถือได้ว่าเป็นนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลนั้นอยากจะได้ตัวเข้าสู่ทีมณเวลานี้ถึงขนาดที่นั้นตอนนี้บอลรับพนันที่ถูกกฎหมายในประเทศอังกฤษได้ยกให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งที่จะได้ตัวดักลาสลุยไปร่วมทีมถ้าหากว่าทางแอสตันวิลล่านั่นตัดสินใจขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมแต่ก็เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลจะไม่ได้ตัวดักลาสลุยเข้าสู่ทีมในราคาที่ถูกอย่างแน่นอนโดยในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับทางด้านของลิเวอร์พูลเอโคสื่อที่เป็นกระบอกเสียงของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็ได้ออกมาตีข่าวว่า มีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลกำลังที่จะทำอะไรบางอย่างในเดียวกันนี้ทีมของดักลาสลุยกองกลางตัวเก่งจากสโมสรแอสตันวิลล่าโดยณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังมีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนอยู่เบื้องหลังและกำลังดำเนินการคว้าตัวดักลาสลุยเข้าสู่ทีมในช่วงวันสุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะนี้และก็เชื่อได้ว่าดักลาสลุยนะครับน่าจะเป็นตัวละครลับที่ทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นนะฮะอยากจะได้ตัวเข้าสู่ทีมและณตอนนี้ทั้งสองสโมสรก็เริ่มต้นการเจรจาร่วมกันแล้วแต่ถึงอย่างนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับลิเวอร์พูลที่จะปิดดีลนี้ได้เป็นผลสำเร็จนั่นเพราะณตอนนี้ดักลาสลุยนั้นเป็นผู้เล่นคนสำคัญของแอสตันวิลล่ารวมไปถึงตลาดการซื้อขายตั้งแต่หน้าร้อนที่กำลังจะปิดตัวลงภายในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ซึ่งนั่นอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลปิดดีลนี้ไม่ทันเวลานั่นเองครับแต่ที่นั้นทางด้านลิเวอร์พูลเอ็กโคก็ได้ยกข้อมูลที่น่าสนใจว่าลิเวอร์พูลกำลังใช้ความพยายามในการเข้าใกล้ในการคว้าตัวดักลาสลุยส์เข้าสู่ทีมให้ได้ก่อนที่ตลาดหน้าร้อนนี้จะปิดตัวลงโดยพวกเขาก็ได้ยกเหตุการณ์ที่บ่อนรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษที่จู่ๆก็ปรับลดราคาของลิเวอร์พูลที่จะคว้าตัวดักลาสลุยเข้าสู่ทีมนั้นให้ลดลงมาอย่างฮวบฮาบเหลือเพียงแค่ 4-1 เท่านั้นนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นเรทราคาที่ทำให้เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังใช้ความพยายามในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะเพื่อที่จะคว้าตัวดักลาสลุยเข้ามาร่วมทีมให้ได้นะครับ โดยอัตราต่อรองดักลาสลุยย้ายสู่ลิเวอร์พูลมีดังต่อไปนี้นะฮะ อันดับที่1ลิเวอร์พูลราคา 4-1 อันดับที่2อาร์เซนอล 8-1 อันดับที่3ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 12-1 อันดับที่4ไบรตัน 20-1 อันดับที่5เชลซี 25-1 โดยณตอนนี้ยังไม่มีคำยืนยันว่าลิเวอร์พูลได้ทำการยื่นเสนอขอซื้อตัวดักลาสลุยไปให้กับทางอาร์เซนอลพิจารณาแล้วหรือยังและข่าวที่ออกมานั้นก็เพียงแค่ข่าวการเจรจาเบื้องต้นเท่านั้นโดยเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลอาจจะปิดดีลนี้ไม่ทันนะครับในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้และมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลอาจจะหวนกลับมาให้ความสนใจในตัวของดักลาสลุยอีกครั้งในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมปีหน้าแต่ที่นั้นหลายฝ่ายก็มองว่าลิเวอร์พูลยังคงมีลุ้นในดีลนี้และให้จับตาในการย้ายทีมของดักลาสลุยกับลิเวอร์พูลเอาไว้ให้ดีๆนะครับและอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฟ้าผ่าภายใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะฮะ นักข่าวดังเชื่อนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปลาทีมแน่ถ้าหากสโมสรขายโมเมดซาลาห์พร้อมเผยข้อเสนอล่าสุดจากอัลอิติฮัดที่ลิเวอร์พูลไม่อาจปฏิเสธได้ ดูว่าสถานการณ์การยึดทีมของโมเมดซาลาห์สตาร์กองหน้าทีมชาติอียิปต์ของลิเวอร์พูลนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอีกต่อไปแล้วเมื่อมีรายงานว่าณตอนนี้ทางสโมสรอัลอิติฮัดกำลังพยายามรุกคืบเข้าใกล้โมเมดซาลาห์อย่างหนักและต้องการที่จะปิดดีลกองหน้ารายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และนี่อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากครั้งหนึ่งของลิเวอร์พูลว่าพวกเขาจะขายผู้เล่นที่ดีที่สุดออกจากทีมหรือไม่เพราะข้อเสนอที่ยื่นมานั้นเป็นข้อเสนอที่จำนวนมหาศาลที่ลิเวอร์พูลไม่อาจปฏิเสธได้เลยโดยรายงานนี้มาจากลูอิส สตีลนะครับนักข่าวชื่อดังจากเดลิเมลก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าในตอนนี้ทางสโมสรอัลอิติฮัดนั้นทีมดังในลีกซาอุดิอาระเบียกำลังมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆว่าทีมของพวกเขานั้นจะได้ตัวโมเมดซาลาห์เข้าสู่ทีมค่อนข้างแน่หลังมีข่าวลือว่าณตอนแรกทางอัลอิติฮัดนั้นพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน100ล้านยูโรสำหรับค่าตัวนักเตะและอีก50ล้านยูโรสำหรับโบนัสส่วนเสริมซึ่งนั่นจะทำให้ดีลนี้มูลค่าสูงถึง150ล้านยูโรเลยทีเดียวแต่ก็มีคำยืนยันจากทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลว่าทีมของพวกเขานั้นก็ไม่ต้องการข้อเสนอที่เป็นโบนัสส่วนเสริมของเงินจำนวนมหาศาลที่50ล้านปอนด์แต่อย่างใดเพราะเสี่ยงที่พวกเขาจะไม่ได้เงินถ้าหากทำตามเงื่อนไขไม่สำเร็จนะครับโดยล่าสุดมีคำยืนยันออกมาว่าทางสโมสรอัลอิติฮัดนั้นพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอที่เป็นค่าตัวเต็มจำนวนที่ราคา118ล้านปอนด์ซึ่งไม่มีโบนัสส่วนเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องแต่อย่างใดให้กับลิเวอร์พูลพิจารณาในดีลการย้ายทีมของโมเมดซาลาห์และดีลนี้เองก็ถือเป็นดีลที่ลิเวอร์พูลไม่อาจปฏิเสธได้และเพราะค่าตัวจำนวนดังกล่าวนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นอีกแล้วบนโลกใบนี้สำหรับการย้ายทีมของนักเตะที่มีอายุมากถึง31 ปีแล้วและณตอนนี้เองทางลิเวอร์พูลก็อาจกำลังพิจารณาที่จะปล่อยตัวโมเมดซาลาห์ออกจากทีมด้วยเช่นเดียวกันโดยตลาดการซื้อขายนักเตะลีกซาอุดิอาระเบียนั้นจะปิดตัวลงในวันที่ 20 กันยายนนี้ซึ่งนั่นทำให้ลิเวอร์พูลยังมีเวลาตัดสินใจข้อเสนอดังกล่าวนี้อีกสักระยะหนึ่งนะฮะและมันก็เป็นช่วงเวลาที่กดดันมากจริงๆสำหรับลิเวอร์พูลโดยทางด้านลูอิส สตีลนะครับยังเชื่อต่อไปอีกนะครับว่าถ้าหากสมมติว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจขายโมซาลาห์ออกจากทีมไปเพื่อคว้าเงินก้อนโตแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่เจอร์เก้นคล็อปจะลาลิเวอร์พูลก่อนหมดสัญญาอย่างแน่นอนนั่นเพราะกุนซือรายนี้ยืนยันมาตลอดว่าต้องการที่จะเก็บโมซาลาห์ให้อยู่กับทีมต่อไปในโอกาสนี้และการที่สโมสรลิเวอร์พูลออกมาแถลงการว่าโมซาลาห์ไม่ได้มีไว้ขายนั้นก็ทำให้เจอร์เก้นคล็อปเบาใจได้มากกับเรื่องนี้แต่ถ้าหากลิเวอร์พูลหักหลังเจอร์เก้นคล็อปด้วยการขายโมซาลาห์ออกจากทีมไปทั้งที่สัญญากับกุนซือรายนี้เอาไว้แล้วดังนั้นเชื่อเลยเลยครับว่าเจอร์เก้นคล็อปจะต้องโกรธสโมสรเป็นอย่างมากอย่างแน่นอนและอาจจะถึงขั้นไม่อยากคุมทีมลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้วก็มีความเป็นไปได้ดังนั้นต้องมารอลุ้นกันต่อไปแล้วล่ะครับว่าลิเวอร์พูลจะขายโมเมดซาลาห์ออกจากทีมหรือไม่กับข้อเสนอที่เย้ายวนใจขนาดนี้หรือว่าเป็นเพียงแค่ทัศนะส่วนตัวของนักข่าวรายนี้ก็เท่านั้นเองนะฮะ โหดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว จับติ้วคาโรครับยังโหดแมนยูป้องกันแชมป์กับพาเลซทีมพรีเมียร์ลีกจะกันเองบานเบอร์ ผลการจับสลากประกบคู่ถ้วยคาราบาวคัพรอบที่ 3 วันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมา ทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลายรายต้องฟาดแข่งกันเอง ขณะที่แมนยูกับแชมป์เก่าจะต้องต่อกรกับคริสตัลพาเลซ แมนยูซึ่งประสบความสำเร็จในแชมป์รายการนี้เมื่อซีซั่นก่อนด้วยการพิชิตนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 2-0 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์จากการทำประตูของกาซิมิโร่และมาคัส รัชฟอร์ดจะเริ่มลงเล่นรายการนี้รอบแรกเนื่องจากทีมที่ได้โควต้าลงเตะทั่วยุโรปล้วนได้สิทธิ์ผ่านมาเล่นในรอบที่ 3 ในทันที โดยผลจัดสลากออกมาปรากฏว่าปีศาจแดงจะต้องฟาดแข่งกับคริสตัลพาเลซสโมสรร่วมลีกที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดส่วนลิเวอร์พูลของพวกเราพบกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้จากเดอะแชมเปี้ยนชิพ นอกจากนี้แล้วนะครับในลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีก็มีอีกหลายทีมที่ต้องห้ามหันกันเอง เช่นกันนะครับนั่นหมายความว่าจะต้องมีสโมสรใหญ่ด่วนตกรอบไปก่อนอย่างเช่นอาร์เซนอลต้องบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดส่วนเชลซีซึ่งเข้ารอบ 3 ได้อย่างหวุดหวิดจะเปิดบ้านจะกับไบรตันขณะที่นิวคาสเซิลรองแชมป์เก่าเจองานหนักต้องเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกที่เซนต์เจมส์พาร์คโดยเมื่อไม่นานมานี้สาลิกาดงเพิ่งออกไปพ่ายให้เรือใบสีฟ้า 1-0 ในเกมลีกมันปัดนะครับ สำหรับลิเวอร์พูลของพวกเราแม้รอดพ้นต่อการต่อกรกับทีมร่วมลีกแต่หงส์แดงก็จะเปิดศึกหนักกับเลสเตอร์ซิตี้ที่เพิ่งตกลงสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพที่สนามแอนฟิลด์โดยเดอะฟ็อกซ์มีผลงานที่สุดยอดชนะ4นัดรวดของซีซั่นรั้งตำแหน่งจ่าฝูงในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ เรามาสรุปผลกันจับสลากประกบคู่ฟุตบอลคาราบาวคัพรอบที่ 3 กันหน่อยอิปสวิชทาวน์พบกับวูล์ฟแฮมป์ตันเอ็กเชเตอร์พบกับลูตันทาวน์อาร์เซนอลพบกับเอเวอร์ตันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบคริสตัลพาเลซ พอร์ตเวลพบกับซัตตันเบรนท์ฟอร์ดพบกับมิดเดิลสโบรบอร์นมัธพบกับสโต๊กซิตี้ลินคอล์นพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเบรนท์ฟอร์ดพบกับอาร์เซนอลเชลซีพบกับไบรตันซาฟอร์ดพบกับเบอร์ลี่ฟูลแลมพบกับนอริชซิตี้แบล็กเบิร์นโรเวอร์พบกับคาร์ดิฟซิตี้ลิเวอร์พูลพบกับเลสเตอร์ซิตี้นิวคาสเซิลพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนฟิลด์พบกับปีเตอร์โบโรตอนนี้การฟาดแข้งถ้วยคาราบาวคัพรอบที่ 3 จะมีกำหนดการเล่นกันในระหว่างสัปดาห์ของวันที่ 25 กันยายนนี้นะฮะ ลิเวอร์พูลของเราเจอเลสเตอร์ซิตี้ครับก็เคยอุ่นเครื่องชนะมาแล้วนะครับที่สิงคโปร์นะครับช่วงปรีซีซั่นชนะขาดลอยนะครับก็เจอถือว่าไม่หนักนะฮะ หงส์แดงยังสนไหมอดีตแข้งดัตชมฝีเท้าซันการเร่ดังมาเกลิเล่ โรนัลโดบวนกับอดีตแข้งคนดังที่ผันตัวเองมาเป็นกูรูณเวลานี้ออกมายกย่องฝีเท้าอิบราฮิมซันกาเร่กองกลางตัวรับของพีวีไฮเว่นที่มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลว่าเหมือนกับตำนานกองกลางตัวรับอย่างโค้ชมาเกเลเล่พร้อมแสดงความเชื่อมั่นว่าอีกไม่นานแข้งรายนี้จะได้ไปเล่นในทีมระดับท็อปของยุโรปแน่นอน ลิเวอร์พูลยังคงตกเป็นข่าวให้ความสนใจในตัวกองกลางรายใหม่เสริมทัพก่อนตลาดปิดแม้จะได้ตัววัตรุเอนโดมาร่วมทีมแล้วก็ตามโดยชื่อของกองกลางทีมชาติไอวอรี่โคสต์ในวัย 25 ปีรายนี้ก็ยังถูกเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลในพาดหัวข่าวของสื่อหลายๆสำนักอยู่นะครับผมคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเดอะบัวกล่าวในแข้งรายนี้ผ่านฟุตบอลนิวเนเธอร์แลนด์ผมคิดว่าเขายังคงอยู่กับ PSV ไอน์โฮเฟนอีกไม่นานหรอกและจะได้ย้ายไปอยู่กับทีมระดับท็อปของยุโรปลิเวอร์พูลบาเยิร์นมิวนิกหรือปารีสแซงต์แชร์แมงผมคิดว่าเขามีความสามารถในการเล่นในระดับนั้นบทบาทกองกลางตัวรับของเขาก็เหมือนกับโคลดมาเกเลเล่อดีตกองกลางตัวรับทีมชาติฝรั่งเศสที่คอยปกป้องแผงแบ็กโฟร์ก็คือศูนย์กลางที่ควบคุมจังหวะการเล่นของทีมได้ดีด้วยคุณจำเป็นจะต้องมีนักเตะแบบนั้นภายในทีมของคุณ ยังเป็นทางการลิเวอร์พูลปล่อยคูเมติโอเก็บเลเวลต่ออีกปีกับทีมในลีกเดิง หงแดงลิเวอร์พูลครับส่งบิลลี่คูเมติโอประกันหลังดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสไปให้กับ USL ดันเกรกสโมสรรองในเมืองลีกน้ำหอมให้ยืมไปใช้งานตลอดทั้งฤดูกาล 2023-2024 แล้วนะครับ กองหลังในวัย 20 ปีนะครับที่รุ่นกันก่อนถูกลิเวอร์พูลปล่อยตัวให้กับออสเตรียเวียนนายืมตัวไปนั้นก็จะมีโอกาสไปพิสูจน์ตัวเองครั้งในลีกเดิงบ้านเกิดของเขาเองที่ฝรั่งเศสโดยจะสวมเสื้อหมายเลข 89 ลงเล่นโดยสำหรับคูเมติโอนะครับนั่นเคยถูกเจอร์เก้นคล็อปให้การลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลครั้งแรกในฤดูกาล 2020-2021 ก่อนที่ฤดูกาลถัดมาจะได้ลงเล่นอีกหนึ่งนัดแต่หลังจากนั้นก็ไม่มีโอกาสได้แจ้งเกิดกับทีมชุดใหญ่อีกเลยขณะที่จาเรลคอนวอนซ่านะครับกองหลังคู่หูที่เล่นด้วยกันในทีมเยาวชนของลิเวอร์พูลนั้นที่ดูเผินๆเหมือนเจ้าตัวจะแจ้งเกิดช้ากว่าแต่กลับได้โอกาสมีชื่อในทีมชุดใหญ่ของหงแดงในฤดูกาลนี้แทนนะฮะ เอนโดเชื่ออยู่เสมอว่าหงจะแซงชนะนิวได้แม้คนน้อยกว่า วาโตรุเอนโดนะครับกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นบอกว่าเขาเชื่ออยู่เสมอว่าทีมหงแดงลิเวอร์พูลของเขานั้นที่แม้จะเหลือเพียงแค่10 คนแต่ก็ยังมีโอกาสชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและสุดท้ายก็ทำได้สำเร็จจริงๆอีกด้วย เอนโดนะครับที่ลงสนามเป็นตัวจริงนัดแรกให้กับลิเวอร์พูลได้พูดถึงประสบการณ์การพลิกกลับมาแซงชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ 2-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับมันเป็นความรู้สึกที่มหัศจรรย์จริงๆนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นกล่าวมันเป็นเกมที่ยากมากๆแล้วเราต้องเล่นกันโดยมีแค่10 คนดังนั้นมันเป็นเกมที่ยากมากสำหรับผมแต่ผมก็มีความสุขมากๆที่ชนะในเกมนี้สำหรับผมมันยากมากนะแต่ผมก็แค่พยายามทำผลงานให้ดีที่สุดในส่วนของเกมรับหลังจากที่เราตามหลังจนเหลือ10 คนผมก็แค่พยายามช่วยให้เราไม่เสียประตูเพิ่มแน่นอนว่านั่นคืองานของผมผมสามารถทำงานได้ดีขึ้นในส่วนของครึ่งหลังมันเป็นเกมที่ยากมากแต่ผมก็แค่พยายามทำผลงานของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วเราก็คงสกอร์มันเอาไว้ที่ 1-0 นั่นเป็นเรื่องที่สำคัญมากตามความคิดของผมผมคิดว่านี่คือลิเวอร์พูลแม้แต่ตอนที่เราเล่นโดยมีแค่10 คนเราก็ยังมีโอกาสชนะเกมนี้นี่มันเป็นความรู้สึกที่มหัศจรรย์และเรามีตัวรุกที่แข็งแกร่งมาก มีรายงานข่าวล่าสุดว่าสโมสรอัลติฮัดนั้นนะครับแสดงความสนใจอยากจะได้ตัวอิบราฮิมาโกนาเต้เข้ามาเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังในช่วงตลาดสมัยนี้แต่พวกเขารู้ดีว่าลิเวอร์พูลจะไม่มีทางปล่อยตัวกองหลังดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ออกจากทีมอย่างแน่นอนและตัวของโกนาเต้นั้นก็ยังคงมีความสุขดีที่ลิเวอร์พูลดังนั้นพวกเขานะครับทำได้เพียงแค่เฝ้าดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเท่านั้นแฟนบอลสบายใจได้ โดยณตอนนี้นะครับสโมสรอัลอิตฮัดนะครับเริ่มชักไปกันใหญ่แล้วนะครับก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะลิเวอร์พูลรวมกันแล้วถึง3คนเลยทีเดียวนะฮะ นั่นก็คือโมเมดซาลาห์โจโกเมสและอิบราฮิมาโกนาเต้เป็นรายล่าสุดนะครับแต่เชื่อเหลือเกินนะครับว่าไม่มีทางปล่อยอิบราฮิมาโกนาเต้จริงๆหรอกนะครับ สโมสรอัลอิตฮัดนี่รวยมาจากไหนครับท่านผู้ชมโอ้โหทำไมไม่ซื้อไปทั้งทีมเลยล่ะครับโอ้โหมีข่าวเนี่ยตัวหนักๆของลิเวอร์พูลทั้งนั้นเลยนะฮะที่มาก็คือนักข่าวจาก RMC Sport นะครับก็อาจจะเป็นข่าวที่ ตีขึ้นมาปั่นกระแสก็เป็นไปได้นะครับหลังจากที่ไปปั่นกระแสโมเมดซาลาห์กันจน ข่าวเนี่ยดังไปทั่วโลกนะครับก็คือเป็นช่วงที่ปั่นข่าวกันจริงๆนะฮะ โดยณตอนนี้ตลาดของลีกซาอุดิอาระเบียปิดวันที่ 20 กันยายนนะครับยังพอมีเวลาให้พวกเขานั้นปั่นกระแสได้เยอะนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ 31 กันยายนนะครับส่วนเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้นะครับลิเวอร์พูลของพวกเราเปิดแอนฟิลด์นะครับต้อนรับการมาเยือนของทีมงานแอสตันวิลล่านะครับซึ่งก็เตะนัดสุดท้ายก่อนที่จะมีการพักเบรกทีมชาตินะครับเดี๋ยวมาชมบทวิเคราะห์นะครับสำหรับแอดมินในคลิปต่อไปนะฮะกำลังจัดทำให้นะฮะและแฟนๆมีความรู้สึกกันอย่างไรสำหรับข่าวเช้านี้ของสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราล่ะครับพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่พวกท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของพวกท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ